สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มื้อนี้ก็ได้เวลานัดหมายกันอีกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ กับทั้งช่องเฮาเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะที่ 21 กันยายน 2565เนาะค่ะท่านผู้ชม ปกติเฮามีนัดไปเที่ยวไปแล่นต่างประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชม วันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะค่ะ กับเซียนประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกับช่องเฮาก็คงจะมีโชคมีลาภไปตามๆกันเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม วันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 ค่ะ เลขของเซียนประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชมหวยลาวเล่าเข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้มานทั้งช่องก็ดีใจนำเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อส่งเสียงเข้ามาให้ ฮู้นำแน่เด้อค่ะ เลขเซียนเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแตกคักแตกแน่แตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับสูตรลาวพัฒนาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฮานอยกับบ่แพ้กันค่ะท่านผู้ชมฮานอยเพิ่นกับเขาคือกันเนาะค่ะ สำหรับเลขเซียนประโคนชัยเนาะค่ะ4334เนาะค่ะ มาฮานอย ตรงๆเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับฮานอย VIP เนาะค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องได้นำเสนอเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ ก็จะมาตามสูตร ของเซียนประโคนชัยใหม่เนาะค่ะสำหรับสูตรลาว แล้วก็สูตรฮานอยของเพิ่นเนาะค่ะ ในสูตรเดียวของเซียนเนาะค่ะเล่นได้เทิงฮานอยเล่นได้เทิงลาวเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ลาวทุกลาวแล้วก็ฮานอยทุกฮานอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับสูตรนี่ค่ะเป็นสูตร ที่เซียนคัดกรองออกมาอย่างดีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดบ่ท่านได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ เขามาเบิ่งซื่อๆกะ มื้อนี้กะบ่ควรพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเขามาเบิ่งแล้วกะผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฟ้าวไปหาจัดเด้อค่ะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเฮาก็เข้าอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมแตกตรงๆบ่มีบ่ได้เป็นโตกลับเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อสำหรับหวยลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ09กับ09ตรงๆเนาะค่ะ07กับ07ตรงๆเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ไปรับชมรับฟังจากปากของเซียนนำกันนะคะว่ามื้อนี้เพิ่นได้แนวทางตัวใดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
มาพบมาพ้อกันในวันพุธเนาะ
ค่ะวันพุธที่ 21 กันยายน 2565 ค่ะ
ลาวบวกฮานอย
ค่ะ ค่ะสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยค่ะ
เมื่อวานก็โชคดีแล้ววะสองเด้ง
ค่ะ <laughs> ถ้าผู้ใดได้เข้ามา เบิ่งคลิปของเซียนประโคนชัยในงวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะค่ะเซียนของเฮาคือสิได้โชคได้ลาภอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เลขเซียนกับเขาคักเขาแน่ค่ะแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะสำหรับ09กับ07เนาะค่ะแตกตรงๆบ่ได้กลับเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้ออันนี้ก็เป็น
มื้อนี้ก็ให้แตกอีกเด้อมื้อนี้
แมนเลข ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะเซียนสิได้มีเงินมีทองใส่เนาะค่ะเซียนเนาะ
ครับเอาเลขเอาเลยเอาเลขวิ่งก่อน
ผู้ใดได้โชคได้ลาภเฮาก็ดีใจนำค่ะ ค่ะเอาเลขวิ่งก่อน
เลขวิ่งมี 1เฮ้ยมี0
ค่ะ เอามีศูนย์มึงแมวหน่อยก็มากวนเด้ <laughs> ศูนย์
มี1
มีหนึ่ง
มี8
ค่ะ มีศูนย์มีหนึ่งมีแปดค่ะเลขวิ่งสามตัวคือเก่าเนาะค่ะ
ครับเด่นไปที่1กับ0
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ยแม่น
เด่นตัวใดเนี่ยค่ะ
เด่นไปที่1กับ8
หนึ่งกับแปดเนาะหนูวงหนึ่งกับแปดให้ หนึ่งกับแปด ค่ะ
จับคู่
ค่ะแป๊บหนึ่งอะ จับคู่ค่ะตัวใดเนี่ยค่ะ
จับคู่ก็21
21ค่ะ
41
ค่ะ41
85
85
87
ค่ะ87
98
98
30
ค่ะ30ค่ะ6ชุด6หางค่ะ
6หาง
แล้วก็มีอหย่างเพิ่มค่ะ
มีตัวกันอยู่
ค่ะเอากันไปเลย เอาเน้นๆเลยค่ะเซียนเพราะว่าเลขเฮามันหน่อยชุดหน่อยหางอยู่แล้วค่ะเพราะของเฮามันเป็นสูตรร่วมเนาะเทิงลาวเทิงฮานอยค่ะที่จริงหนูว่า10ตัวก็ยังบ่หลายเลยค่ะสำหรับสูตรนี้ค่ะเพราะว่าเฮาเป็นสูตรร่วม
ครับ เอา ก็ท่านเฮาก็ว่าสิปล่อย
ค่ะ
ไปจัก เก้าหางไป
ค่ะ จัดไปเลยเพราะว่าเป็นสูตรร่วมอยู่แล้ว
เพราะว่ามันกลัวมันย่านมันพลาดเนาะย่านมัน
แมนค่ะตัวใดคิดว่าเป็นแมนเป็นตัวเด่นจัดมาโหลดค่ะ
ลอยนะ
น้อยชุดอยู่ค่ะ
ก็มี 81อีกตัวนึง
ค่ะ แล้วก็81เนาะค่ะ
ครับตัวกันมี2ชุด
ค่ะ
ตัวกันมี29
กันมี29
แล้วก็09
29กับ09เป็นตัวกันเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ครับที่แรกผมว่าสิเอา07เป็นตัวกันกับ09อีกตัวเก่าเนี่ย
ค่ะ07 07มักบ่ล่ะค่ะเซียนมักก็ลงไปโลดค่ะ
ก็เลย ตัดออกให้มันเหลือแต่09
ค่ะเพื่อเพิ่นจิลอยมาเนาะ
มันบ่แน่เลขตัวเก่าอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันขะแม่งขะแม่งอยู่นะ
ค่ะ มาน่าสิมาน้อยอะค่ะถ้ามา มักบ่ล่ะค่ะ
ก็
<laughs>
เอาแค่นั้นละแพ้มันสิหลายตัวโพด
ค่ะ บ่อยากให้หลายชุดหลายหางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับ
มื้อนี้ก็เป็นเก้าหางมื้อนี้ก็เป็นเก้าหางแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เลขสามตัวมีอยู่สองชุด
ค่ะสามตัว
สามตัวมี921
921ค่ะ
587
587เนาะ
ครับผม
สองชุดสองหางค่ะ
มีตอนนี้แหละครับ
เดี๋ยวขอทวนอีก เซียนเน้นให้ตัวใดเดี๋ยวสิจังสิทวน ตัว
สำหรับ เลขสองตัวบ่
ค่ะ
สองตัวผมเน้นให้ สี่ชุดไปเลย
ค่ะจัดเต็มเลย
21
ค่ะ
41
21 41
85
85
87
อีกตัวหนึ่งคือ87เนาะค่ะ
ครับ
เลขสามตัวเด้อค่ะมักซ้ำกันหรือจั่งใด
ส่วน 30แล้วก็81 98นั่นร่องเด้อ
ค่ะตัวนี้บ่ต้องวงกลม สามตัวค่ะ
แม่น
เดี๋ยวหนูทวนอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
สำหรับเลขเซียนมื้อนี้เนาะค่ะที่เซียนให้มาเนาะ มี1มี0มี0มี8แล้วก็เพิ่นเด่นให้คือ1กับ8เนาะค่ะในมื้อนี้เนาะ แล้วก็เลข2ตัวเนาะค่ะของเซียน มี21 41 85เนาะค่ะ อีกชุดหนึ่งก็คือมี87 98แล้วก็30แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ81เนาะค่ะเซียนเนาะมื้อนี้
ครับผม
เลขโตจับคู่2ตัวให้ก็คือมี7ชุด7หางเนาะค่ะ
ครับ
แล้วก็โตกันของเซียนให้29กับ09เนาะค่ะ2ตัวเน้นๆเนาะ จะกลับหัวเป็น 6บ่นี่เป็นไปได้บ่มากบ่นี่
ครับ
เลข9กับเลข6ก็อย่าลืมว่าเป็นตัวเดียวกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดมีทุนแน่ก็กลับไว้แน่ก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นไปได้เนาะเซียนเนาะเคยมาหลายรอบแล้วค่ะแม่นแล้วก็ 3 ตัวที่เซียนจัดให้ก็คือมี921เนาะค่ะ
เป็นไปได้
แล้วก็587ค่ะ เลข9ตัวนี้อาจจะกลับหัวเป็นเลข6ก็ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ จัดไว้แน่จับบาท2บาทเนาะค่ะถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบเนาะค่ะ
ครับ
เป็นไปได้ตลอดเนาะค่ะสำหรับเลขเซียน เพราะว่าเพิ่นก็จัดให้หน่อยชุดหน่อยหางเนาะค่ะเพราะว่าสูตรนี้ที่เซียนเฮ็ดคำนวณออกมาเนาะค่ะเป็นสูตรที่คัดกรองอย่างดีแล้วเนาะค่ะเซียนเนาะ เซียนเพิ่นก็เฮ็ดไว้สำหรับสูตรลาวลาวก็เล่นได้ทุกลาวฮานอยก็เล่นได้ทุกฮานอยเนาะค่ะเซียนเนาะสูตรนี้เนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าน้อยชุดน้อยหางค่ะ เพิ่นให้น้อยๆเน้นๆค่ะ
มื้อนี้ก็ ครับ วันนี้ก็ขอให้เขาทั้งล่างทั้งบนทั้งสองตัวสามตัวเด้อก็ขอให้เป็นคือเก่าก็ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกทุกคน
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
รวมทั้งแม่ทั้งแม่พร้อม
ค่ะสาธุสาธุค่ะให้ได้โชคได้ชัยทุกคนนะคะ
ทั้งยาย ทุกยาย ครับ
<laughs>
เซียนก็ให้ มีอายุมั่นขวัญยืนเด้ออยู่ไปนานๆช่วยแผ่แพร่พารวยมันรวยเด้อ
สาธุสาธุขอให้
เออ ให้เฮียนได้บุญหลายๆให้ทั้งพี่ถือหลายๆสิโอน
คุณแม่ ทุกคนทุกคนก็ขอให้
ค่ะ
ไปให้อีก
โชคดีในวันมื้อนี้เด้อซื้อตัวใดก็ให้ซื้อตัวนั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงนะคะให้เลขเซียนแตกปังๆยกช่องเด้อค่ะ
ครับก็ ขอให้ FC ได้เข้ามาติดตามในช่องแพร่พารวย
ค่ะ
เออ
ให้หลายๆให้คน
จ้า
เป็นแสนเป็นล้านพุ่นแหละร่ำรวยสิได้จุนเจือกัน
รู้จัก ขึ้นหลายๆ
สาธุสาธุค่ะขอขอบพระคุณเซียนหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางโชคลาภให้ทางช่องแพรพารวยเฮาค่ะ
ครับ ครับ ก็มีตอนนี้เด้อมื้อนี้เด้อแค่
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนประโคนชัยในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เลขเซียนเพิ่นเนาะค่ะ ก็ถือว่าแม่นสุดๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสูตรนี้เป็นสูตรที่เล่นได้เทิงลาวเทิงฮานอยเด้อค่ะในมื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ให้น้อยชุดน้อยหางเนาะค่ะเลขของเซียนเนาะค่ะเบิ่งได้จากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เข้าคักเข้าแน่เนาะค่ะแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะเข้าตรงๆเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นลาวหรือฮานอยเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นที่น่าจับตาเนาะค่ะสำหรับสูตรของเซียนประโคนชัยเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเซียนเพิ่นก็เป็นคนจิตใจดีค่ะอยากแบ่งปันตัวเลขโชคลาภให้แก่ แฟนช่องเฮาได้มีเงินมีทองใส่เนาะค่ะผู้ใดที่ได้โชคได้ลาภกับเซียนเนาะค่ะอยากแบ่งปันน้ำใจให้เซียนเนาะค่ะก็ติดต่อเข้ามาทางเบอร์ช่องแพรพารวยได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเซียนเพิ่นก็ได้ฝากทุกอย่างให้ผ่านทางช่องได้เนาะค่ะเพราะว่ารับรองว่าผู้ใดเข้ามาก็จะได้คุยพูดคุยกับเซียนโดยตรงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งช่องเฮาก็เป็นแค่สื่อกลางเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้เทิง FC เฮาได้มีโชคมีลาภเนาะค่ะให้เทิงเซียนสำหรับคนที่อยากแบ่งน้ำใจให้เพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังค่ะแต่ว่าต้องการให้ FC แฟนช่องเฮามีโชคมีลาภมีตัวเลขดีๆสำหรับแนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับเลขเซียนมือนี้นะคะ ที่เลขวิ่งที่เซียนให้มานะคะคือมี0มี1มี8นะคะ2โตนะคะท่านผู้ชมเพิ่นจับคู่ให้คือ21 41 81นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคือ87 97 30นะคะแล้วก็81นะคะโตกันของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมมี29กับ09นะคะ3โตของเซียนมี2ชุด2หางนะคะคือ921นะคะแล้วก็587นะคะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมว่า9กับ6เป็นโตเดียวกันเด้อค่ะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดเล่น9ก็กลับหัวเป็น6นำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อสำหรับ98 29 09เนาะค่ะ อาจ จะเป็นไปได้ว่าจะกลายเป็น68เนาะค่ะแล้วก็06แล้วก็26เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบตัวเลขกับเซียนก็จัดได้เนาะค่ะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าทั้งช่องเฮาก็เสนอเป็นแค่แนวทาง ให้พิจารณาเนาะค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายทั้งช่องก็ขอขอบพระคุณค่ะ ทุกท่านที่ให้เกียรติเขามารับชมรับฟังค่ะขอให้ ทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะกับช่องเฮาก็ให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อขอให้ทุกคนโชคโชคมันๆเฮงๆปังๆในหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยในมื้อนี้เนาะคะขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเขามารับชมรับฟังค่ะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ